ชี้จอระเดือนหนูจืนมาแล้วจ้า มาพร้อมกับความสนุกอุ่นเครื่องของละครใหม่เงากามเทพ ที่พร้อมลงจอให้ชมพุธที่ 9 เมษายนนี้ นอกจากเคมีความน่ารักของคู่พระนางมิกการที่ห้ามพลาดแล้ว รอชมงานเชือดเฉือนปะทะเดือดของหนุ่มมิกกับอานัส ฬาพานิชที่กลับมารับงานละครในรอบหลายปี หายหน้าหายตาไปนาน กลับมาครั้งนี้ร้ายมาแต่ไกลเลยค่ะ ถึงแม้ในเรื่องจะตีกัน แต่นอกเรื่องคู่นี้เขาถือว่าเป็นพี่ชายน้องชายที่ซี้กันสุดๆ เรียกว่าอุ่นใจที่ได้กลับมาเล่นละครด้วยกันอีกครั้ง หลังจากเรื่องมัสยาเมื่อ 7 ปีที่แล้ว แค่สัมภาษณ์คู่ก็สนุกสนานแล้วค่ะ
เป็นซีรีส์วาย
ใช่
โอ้ยเซอร์ไพรส์เลยครับบอกอ้าวมีพี่นัทด้วย
อืม สนุกละงานนี้ <laughs> ดีใจครับดีใจได้เล่นกับน้องก็เราก็ทำงานด้วยกันมาเราก็ เล่นด้วยกันแบบได้เข้าขากันพอสมควรอยู่แล้ว เราจะขำ มันต้องมีหลุดกันบ้างแหละดูแล้ว
จริงผมว่าหลุดแน่ว่าหลุดแน่
คือเจอหน้ากันเราก็จะยิ้มให้กันตลอดฝากละครเรื่องเงากามเทพด้วยนะครับเรื่องนี้ผมกับมิกก็โคจรมาเจอกันอีกเรื่องนึงเนาะรับรองว่าสนุกแน่นอนครับมีครบรสครับผม
ใช่ครับ ฝากตัวละคร2ตัวนี้ด้วยนะครับผมเขาเจอกันแล้วเขาต้องเชือดเฉือนฟาดฟันกันตลอดครับไม่ ว่าจะเจอกันเมื่อไหร่ก็ตามนะครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะเป็นกำลังใจให้เรา2คนด้วยนะครับผม
รอชมความสนุกของเงากามเทพ เริ่มตอนแรกคืนวันพุธที่ 9 เมษายนนี้ เวลา 20:40 น.ช่วงนี้พักกันสักครู่ ช่วงหน้ามีอีกหนึ่งรายการใหม่แกะกล่องมาแนะนำจ้า ใครที่รอรายการสนุกสนุกมาทางนี้เลยค่ะ นิวหนวดเขาชวนตัวแม่กูรูวงการบันเทิงอย่างพี่บอยธิติพร มาผนึกกำลังเสริมความแซ่บความปังในรายการใหม่นิวบอยซอย 7ซอยนี้มีแต่ความสนุกพร้อมคลุกวงในวงการบันเทิง คนดังอินฟลูเอนเซอร์เมาเรื่องราวสุด exclusive ของแขกสุดพิเศษ รวมทั้งจะพาไปพูดคุยกับเหล่าพ่อค้าแม่ขายคนเดินตลาด ในเรื่อง Talk of the Town เพื่อแชร์ความคิดและเสียงหัวเราะร่วมกัน ซึ่งบอกเลยว่าคู่นี้เขาเมากันเข้าขามาก แค่ขนาดสัมภาษณ์ฝากรายการด้วยกันเฉยๆยังฮาสนั่นเลยค่ะ
ต้อนรับตัวแม่ของวงการบันเทิงครับ พี่บอยธิติพรครับ คุณแม่ welcome คิดถึงมากเลย นิวนะเฝ้ารอคอย และแม่จับไมค์ช่อง7ได้ไหมคะเนี่ย ได้เลยเหรอความ
ได้เลย เราจับไมค์ช่อง7เราภูมิใจนะ เพราะเป็นช่องที่เราลืมตาดูโลกเราก็ดูเขาก่อน
นี่
อันนี้พูดจริง ๆ นะ เป็นช่องทีวีที่แม่ก็คือดูละคร คือเราสองคนมาเจอกันนะเราเจอกันได้ยังไงอ่ะ
ธรรมะจัดสรรให้เรามาเจอกันตรงนี้ไงแม่ เราจะบุกไปหาคุณนะ ที่ตลาดซูเปอร์มาร์เก็ตชุมชน เข้าถึงทุกคน แล้วพาเซเลบริตี้คนดังแขกรับเชิญเนี่ย ไปบุกด้วย
EP 1ที่หน้าจอช่อง7พี่บอยบอกเลยนะคะ พี่บอยจะแฉนิวค่ะ เรื่องของนิวอยู่ในสายตาบอยหมดค่ะบอยเล่าได้หมดเลยค่ะนิวบอยซอย7คือรายการที่ลูกนิวกับแม่บอย มาชวนดาราทำอะไรสนุกสนุกในตลาดในสิ่งในชุมชนต่างๆแต่พี่บอยเชื่อว่า คนดูอย่างพวกคุณก็น่าจะมีความสุขหน้าจอช่อง7ผ่านรายการของเราสองคนไปด้วยกันค่ะ
ข่าวเมาส์เตรียมตัว เพราะนิวบอยพร้อมไปเปิดซอยใกล้คุณ รอเจอกันได้ทุกวันเสาร์ 15:35 น.เริ่มวันเสาร์ที่ 19 เมษายนนี้ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ